พอแล้วครับพอแล้วครับ โอ้ยอากาศเย็นสบาย ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด บักหำเอ้ย ใจเย็น ไฟเลี้ยวไม่เปิดอีกโอ้ เป็นอะไรกันเนาะ โอ้ยอากาศเย็นเหลือเกิน ออกมาดูรถดูสิ เป็นเลยเป็นเลย ฟีโน่แซง
ไอ้เฟิร์สมันไปไหนของมันไม่นั่นทำไมไม่มาไปตามไอ้เฟิร์สเนี่ย
ขายวิดีโอนะ
มานี่มานี่นะ
ขายถึงกี่โมงครับ
โอ้นู่นครับ
ขายถึงดึกไหมครับลุง
โดนเนี่ยสี่ทุ่มกว่าๆนะเมื่อกี้ก็ก็ได้ยินคุยที่
เข้าบ้านนอนก่อน
อันอันนี้ของเด็ก
คนเยอะทุกวันเลยอ่ะ
ก็ไม่เยอะนี่นี่ก็มาได้ตอนเนี้ยเริ่มใกล้ใกล้ใกล้พุ่มทุ่มแล้วเนี่ย ห่อได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เยอะมากเลยนะ
ฮะ
ห่อหนึ่งเยอะมากเลยลุง
ก็ก็ก็เรียกลูกค้าที่ไงไงก็ให้เขากินกัน
เอาอิ่มนะเอาอิ่ม
เออเอาอิ่มอย่าไปอย่าสมัยนี้ไม่ต้องเอาอร่อยอ่ะ
อืม เดี๋ยวแวะซื้ออาหารให้นำโชคก่อนนะครับ นำโชคอาหารหมดละ อ้าวนำโชค เหมือนนำโชคเลย
เป็นบุตรของพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียร การ์ด วัชโรทัย กับท่านผู้หญิงอนุรักษ์ราชมนเทียร พัว วัชโรทัย เมื่อสำเร็จการศึกษาระดับมัธยม
กลายเป็นทาสแมวไปแล้ว แมวนี่ดีเนาะ มีคนเอาอะไรให้กิน คนไม่ต้องทำงานหากินเอง ไปต่อ โอ้ยโอ้โหเป๋าหนักว่ะ มีกับข้าวคนด้วยนะ มีอาหารแมวอีก โอ้ หนักเลย ขนมแมวนี่แพงกว่าขนมคนอีกนะ ซื้อขนมแมวทิ้งเจ็ดสิบแปดสิบ คนนี่กินเลถุงหนึ่งยี่สิบบาท เซเว่นยังไม่ทันเปิดเลย โดนปล้นซะละ พวกนี้มือบอนจริงๆ มีร้านมอเตอร์ไซค์เปิดใหม่นะฮะ ขายพวก พาร์ทไฟหน้า ชิลอะไรพวกนี้เคยดูแล้ว อยากได้ชิวหน้านะฮะ แต่ว่ายังไม่เจอทรงที่ถูกใจเลย พอเจอทรงที่ถูกใจนี่ก็แพงซะเหลือเกิน หลายพัน มืดจริงๆเลยตรงนี้ ถ้าไม่ได้ไฟสปอตไลท์ช่วยนะแย่เลย ชิวก็มืด ไฟก็มืดอีก ผมระเบื่อเบื่อขี่รถวันศุกร์เนี่ย รถนี่เยอะจริงๆ โอ้โห ไม่มีไฟด้วยคันนี้ อันตรายนะฮะ โอ้โห สิบล้อไม่มีไฟด้วย โคตรอันตรายเลย อ๋อ ทูทีครับทูที สองจังหวะในตำนาน อากาศดีมาก นะ อ้าว โอ้โหเล่นงี้เลยพี่ มันใช้สูตรใช้สูตรน่าไปกลับรถข้างหน้า <laughs> แหมสูตรมันดีจริงๆว่ะใช้บ้างไหมไม่เอา <laughs> เนี่ยอันตรายนะรถมันวิ่งตลอดเวลาเราอ่ะเห็นว่ามันโล่งๆเราก็อยากจะไปใช่ไหมคันที่มาทางอื่นอ่ะเขาก็เห็นว่าโล่งๆเขาก็ยีบรีบก็ยีบยีบรีบเหยียบอยากจะไปเหมือนกัน ส่วนมากแล้วมันจะมาป๊ากันเนี่ยแหละ อันตรายนะ ล้อแป๊บเดียว เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยไฟท้ายก็ไม่มี ทำไมมอไซค์มันชอบไม่มีไฟท้ายวะมันแกะออกหรือมันพังหรือยังไง พูดถึงถ้ามันพังง่ายๆขนาดนี้ก็โอ้โหนะ จะได้ตังค่ารถ แต่ว่าถ้าแกะออกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะว่าจะแกะออกทำไม เพิ่มความท้าทายให้กับชีวิตหรือไง บอกตรงนะครับไม่ได้เท่เลยนะอันตรายด้วยจะทำคนอื่นเขาซวยเอา โอ้โห ผมมาใช้ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ ผมเลยไม่เข้าข้างอะไรสักอย่าง อะไรที่ถูกก็ว่าถูกอะไรว่าผิดก็ผิดไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรถูกตลอดทุกอย่างหรอก ผมก็รู้ตัวบางอย่างผมก็ทำอะไรก็ ผิดบ้างก็มีเหมือนกันนะครับแต่พยายามก็ อะไรที่รู้ว่าผิดก็อย่าไปทำมันเลยเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนคนอื่นเขานะครับ โอ้ยหนัก หนักกระเป๋า เบาะก็เล็กๆ M-Slaz น่ะ แต่ขี่มันนะ คล่องตัวนะจะบอกให้ ช่วงมันสั้น แรกๆขี่ก็ไม่ชินนะ เคยขี่ฟีโน่มาเงี้ยล้อเล็กๆพอมาเจอล้อใหญ่โอ้โหทำไมมันรู้สึกไม่คล่องนะแต่พอแบบชินแล้วก็โอ้โหอย่างมันเลยครับ ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด เอาอยู่ ไปแล้วลุง โอ้ ถ้ามันไม่มีคนไม่มีใครก็เล่นนะขับรถ ใช้ชีวิตของเราให้สนุก อย่าเดือดร้อนใครก็พอละความคิดผมนะ เฮ้ยเจอสองจังหวะในตำนานอีกแล้วคันเดิมนี่หว่าเห็นไหมรีบไปก็เท่านั้นสุดท้ายก็มาเจอกัน ไปเพิ่มความเสี่ยงให้กับชีวิตตัวเองซะเปล่าๆนี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไปแล้วเด้อ หิวข้าวแล้ว ฝากถึงท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่กด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ คลิปมันก็ไม่มีอะไรอะ แต่ก็ ก็แปลกนะก็ดูกันเนาะ ไม่รู้เลย เฮ้ยทำอะไรอะ ดีครับ มาทำอะไรกันมืดๆวะ ฮะ อ๋อ
ติดไฟไม่ ผมว่าจะออก
ฮะ
ว่าจะคิดว่าจะออกอยู่ผมไม่อยากขี่ตัวแรงไง อยากจะแบบ
ออกอะไร
เท่ๆไอเนี่ยแหละ
อ๋อ
อลังการเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีไฟมันมืดไงเนี่ยเห็นป่ะ ตรงนี้มันหายไป ติดแล้วมันก็เสริมข้างล่าง
สบาย
ไปละ
ครับ
สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับ มาเจอใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย น้ำโชค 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 แมว เข้าบ้านไปกินข้าวดีกว่า